สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนักแสดงที่เพิ่งเจอกันเพียงครั้งแรก ที่เล่นคู่กันแล้วก็มีกระแสคู่จิ้นตามมาจนคนดูเนี่ยอินจิ้นแล้วก็เรียกร้องอยากให้ทั้งคู่กลับมาเล่นด้วยกันอีกค่ะ ซึ่งจะมีคู่ไหนบ้างมาชมกันค่ะ เริ่มจากคู่แรกเลยแล้วกันนะคะ ก็คือคู่ของโก้วศินและก็พิงพลอยปภาวดีค่ะสำหรับคู่นี้นะคะได้เล่นด้วยกันเรื่องแรกเป็นละครเย็นก่อนข่าวเรื่องขิงก็ราข่าก็แรงทางช่อง 7 SD นะคะเมื่อปี 2562 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่ แต่ก็สามารถเล่นเข้าขากันได้ดีนะคะ มีเคมีที่ตรงกัน จนแฟนๆเนี่ยอินไปทั่วบ้านทั่วเมือง อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆ และก็อยากให้มีละครคู่กันอีก ซึ่งตอนจบของเรื่องขิงก็ราข่าก็แรง จบไปด้วยเรตติ้ง 8.1 ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรตติ้งที่สูงมากนะคะสำหรับละครเย็นค่ะ และตอนนี้ก็สมใจแฟนคลับแล้วนะคะ เมื่อทั้งคู่มีละครด้วยกันอีกครั้ง ซึ่งก็ถือว่าได้ขึ้นเป็นนักแสดงนำหลังข่าว เรื่องปางเสน่หา คาดว่าน่าจะได้ชมกันประมาณปีหน้าค่ะ คู่ต่อมานะคะก็คือบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์แล้วก็ปูเป้ เกศรินทร์ค่ะ ก็เป็นการพบกันครั้งแรกกับละครเรื่องร้อยป่าค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นด้วยกันถือว่ามีเคมีที่ตรงกันมากๆนะคะ ก็เป็นกระแสมาพักหนึ่งเหมือนกันค่ะ และในอนาคตนะคะ เราอาจจะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยเล่นด้วยกันอีกก็ได้ค่ะ ต่อมาโดนัท ภัทรพลแล้วก็พระพาย รมิดาค่ะ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่เล่นด้วยกันครั้งแรก ก็คือเรื่องฟ้ามีตะวันค่ะ ที่เพิ่งลาจอไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากับเรตติ้ง 5.6 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกคู่นะคะ ที่เล่นด้วยกันเรื่องแรกก็มีเคมีที่ตรงกันค่ะทำให้แฟนๆเนี่ยอยากเห็นทั้งคู่เล่นด้วยกันอีกค่ะ สำหรับคู่ต่อมาค่ะยูโรยศวรรธน์แล้วก็เนยปภาดาค่ะสำหรับคู่นี้นะคะ โดยส่วนตัวของแม่อ้อยค่ะ คิดว่าจิ้นกันก็ตอนที่เป็นคู่รองเรื่องม่านบังใจค่ะ ดูมีความน่ารักฟิน เมื่อทั้งคู่เนี่ยมีฉากเลิฟซีนเข้าด้วยกันนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ทั้งคู่ก็มีละครคู่กันเป็นเรื่องที่2นะคะ โดยได้เป็นนักแสดงนำหลักในละครบู๊เรื่องคนเหนือคนค่ะ ต่อมาคู่ของไมค์ภัทรเดชแล้วก็มุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคู่นี้ในละครเรื่องมัทุรสโลกัน เมื่อปลายปี 2562 กับกระแสเมียโจร ที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเจอกันเพียงครั้งแรก แต่ก็มีเคมีที่ตรงกันค่ะ เล่นได้ออกมาอย่างเป็นธรรมชาติทำให้มีกระแสคู่จิ้นออกมาอย่างมากในช่วงนั้นนะคะ และก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยมีละครเล่นด้วยกันอีกครั้ง และก็ถูกใจแฟนคลับมุกไม้นะคะ เพราะทั้งคู่เนี่ยก็มีผลงานร่วมกันอีกครั้งกับละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก ก็กำลังถ่ายทำอยู่ ซึ่งก็น่าจะได้ชมกันประมาณปีหน้าค่ะ และหลังจากจบคู่มุกไม้ไปแล้วนะคะ ก็มาถึงคู่นี้ค่ะ ซึ่งถือว่าจิ้นกันนานพอสมควรนะคะสำหรับคู่นี้ที่เป็นอีกคู่ที่แฟนคลับเนี่ยอยากจะให้เป็นคู่จริงซะมากกว่าคู่จิ้นนะคะ นั่นก็คือคู่ของเข้มหัสวีร์แล้วก็มุกดานรินทร์รักษ์ค่ะ ก็เป็นอีกคู่ค่ะที่เจอกันเรื่องแรกก็คือเรื่องโซ่เวรี ถึงแม้ว่าละครจะจบไปแล้ว แต่กระแสคู่จิ้นก็ยังไม่จบค่ะ ทั้งคู่ก็มีงานร่วมกันตลอดนะคะ และแฟนคลับเนี่ยก็อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่จริงกันจริงๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังอยากเห็นทั้งคู่เล่นละครด้วยกันอีก และก็สมใจแฟนคลับเมื่อทางช่องเนี่ยได้ประกาศละครของทั้งคู่ ก็คือละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่น่าจะได้ชมกันประมาณปีหน้านะคะ ยังไงก็รอติดตามชมความฟินอินจิ้นกันต่อได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็หยิบยกนำนักแสดงที่เคยเล่นละครด้วยกันเพียงเรื่องแรก ก็มีกระแสคู่จิ้นทำให้แฟนๆละครอินตาม และก็อยากให้มีละครคู่กันต่อเนื่องค่ะ ซึ่งบางคู่ก็สมใจแฟนคลับนะคะ แต่บางคู่อาจต้องรอเวลาในอนาคตนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันอีกทีแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ